สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ภายในงาน Commart Comverse สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แน่นอนสำหรับงานนี้นะคะ เราจัดกันมาค่ะ ตั้งแต่ในปลายเดือนมีนาคมก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาคมจนถึงในวันที่ สาม เมษายนค่ะ สี่ วันเต็มๆนะคะ แล้วก็ที่บูธของ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ บอกเลยว่าจะนำทุกคนค่ะ เข้าสู่ในยุคแห่ง Metaverse ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พาทุกคนเข้ามาในฮอลล์แล้วนะคะ อยู่ด้วยกันที่ด้านหน้าบูธของ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ทั้งหมดค่ะ ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะจาก เอ็ม เอส ไอ ด้วย และก็ยังไม่หมดนะคะสำหรับ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ ก็จะมีตัว Product นะคะ ที่เป็นในรูปแบบของ Business นะคะ Productivity นะคะ ก็จะอยู่โซนทางด้านนี้ด้วย และทีเด็ดค่ะ วันนี้จะพาไปดูกันนะคะ กับรุ่นเปิดตัวเลยทีเดียวค่ะ กับซีรีส์ใหม่ล่าสุด กับรุ่นเรือธงของ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ด้วยกันกับในโซนนะคะ productivity นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ all in one หน้าจอมอนิเตอร์นะคะ ที่ได้รับรางวัลค่ะ กับ Red Dot Winner มานะคะ แล้วก็รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ที่เล็กมากๆค่ะ วันนี้สเปคทางด้านนี้ก็เรียกได้ว่าลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นคอมเซ็ตค่ะ จะมีตั้งแต่ตัวเมนบอร์ดนะคะ power supply ค่ะ cooling นะคะ เอส เอส ดี ค่ะ หรือว่าแม้แต่ตัวกราฟิกการ์ดนะคะ ทั้งหมดแล้วก็ พี ซี ประกอบทั้งหมดค่ะ ฝั่งทางด้านทาง component นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วย นั่นก็คือในเรื่องของตัว Gaming Gear นะคะ จาก เอ็ม เอส ไอ นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือในรุ่นเรือธงนะคะของ เอ็ม เอส ไอ ในปีนี้นะคะ บอกเลยว่าสีสันนะคะ อลังการมากๆค่ะสำหรับในรุ่นนี้ค่ะนะคะกับ Crosshair สิบห้า ตัว Rainbow Six นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ โอ้โห บอกเลยว่านะคะ มาพร้อมกับการออกแบบนะคะ กับตัวเกมระดับไซไฟค่ะ จาก Tom Clancy นั่นเองสำหรับใครที่สนใจในรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่ายอดจองในงานเยอะมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับนะคะซีรีส์ของ เอ็ม เอส ไอ นะคะที่ออกมารองรับนะคะกับการเอาใจสายครีเอเตอร์นะคะใครที่ชื่นชอบสเปคแรงๆของ เอ็ม เอส ไอ เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอยากจะได้นะคะรูปโฉมนะคะที่มีความบางและก็โฉบเฉี่ยวนะคะ และก็ดู high-end ดู luxury นะคะก็จะเป็นตระกูลนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ไล่ไปตั้งแต่ Creator Prestige นะคะหรือว่าจะเป็นแม้แต่ตระกูล Modern ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับโซนนี้นะคะเป็นโซนอัปเกรดค่ะสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มแรมอยากจะเพิ่ม เอส เอส ดี นะคะก็สามารถมาอัปเกรดได้นะคะภายในงานทันทีเลยค่ะ ก็จะมีการบริการการดูแลแบบครบครันนะคะ ทั้งหมดตรงนี้ก็อยู่ด้วยกันค่ะที่บูธของ เอ็ม เอส ไอ นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่ซื้อสินค้านะคะของ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Business นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้าน Component ค่ะ ก็จะมารับของแถมได้ที่จุด redeem ทางด้านนี้ค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้พบกับความอลังการนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีของ เอ็ม เอส ไอ นะคะ ที่ครบครันเลยทีเดียวค่ะ ในงาน Commart Comverse ของเรานะคะสำหรับใครที่พลาดไปไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะได้กลับมาพบกันอีกอย่างแน่นอนนะคะ ตั้งแต่ในวันที่ เจ็ด นะคะ ถึง สิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ อยู่ด้วยกันที่นี่ที่เดิมค่ะ กับไบเทคบางนาค่ะ